Love Eat on Air ชวนแชร์
ชวนชิมปังไส้ทะลัก Sweet Bun
ปังไส้ทะลัก Sweet Bun
ครับผมมาใน packaging สวยงามนะครับพี่โน่ไม่ธรรมดาแน่ครับ
ครับผม Sweet Bun แล้วก็อะไรอย่างนะฮะ
Monday Sick Leave ครับผมเป็นพิซซ่าเตาฟืนนะจากร้านสุดชิคของเชียงใหม่เลย
อ่า
Monday Sick Leave ครับสวัสดีพี่กรณ์แล้วก็พี่โอมนะครับ
สวัสดีค่ะ ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
แก้วกอนะเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
ก็ ทำ catering นะคะ ชื่อ Sandwich Man ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านพิซซ่าบนดาดฟ้า
อ่า อ๋อชื่อนี้นี่คุ้นมาก
Monday Sick Leave ค่ะ แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไร เป็นแฟรนไชส์ของ Sweet Bun นะคะ สาขาประตูเชียงใหม่ค่ะ
ครับ
ครับผมชื่อโอมนะครับอธิการโคติกุลนะครับผม
ครับ
ก็ทำในสิ่งที่พี่กอพูดมาเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ Sandwich Man
ครับ
Monday Sick Leave นะครับขายพิซซ่าแล้วก็เตาฟืนบนดาดฟ้านะครับ
โอ้โหหลายอย่างเลย
ครับผมนี่ก็เป็นล่าสุดก็คือเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ของมัน Sweet Bun ครับผม
ครับผม
อยู่ที่ประตูเชียงใหม่ครับผม
อ๋อครับผม
ปกติได้ไปออกรายการอะไรที่แบบเป็นวิทยุหรือว่าไลฟ์สดอะไรอย่างนี้บ่อยไหมทั้งสองคน
เออไลฟ์ทุกวันเลยมั้งเออแต่ไลฟ์กันเอง
และช่วงนี้คือไลฟ์กันเอง
เห็นอยู่ในแฟนเพจเห็นอยู่
ไลฟ์กันเองแบบสุดๆไปเลย
ไม่ใช่เหงาแหละดูออกใช่ไหม
ไม่เหงาหรอกไม่เหงาเป็นการช่วยกันขาย
ช่วยกัน
อ่
ของ
ขายของโปรโมทในช่วงนี้
า
เออ
ว่ารู้ว่าช่วงนี้มันจะมีอะไรให้น่ากิน
ใช่
ใช่ครับ
ให้เราประทังชีวิตแบบมีความสุขกันไป
สวีทบันเนี่ยต่างจากเจ้าอื่นยังไงครับพี่ก็
เอาเป็นแบรนด์ก่อน
อืม
ครับ
Sweet Bun ค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ที่ชัดเจนในเรื่องของ
ครับ
การทำ branding โดยที่เราอ่ะรู้จักกับเจ้าของค่ะ ชื่อคุณนิต้านะคะ
ครับ
คุณนิต้าเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยมัธยม แล้วเราเนี่ยทำจัดเลี้ยงชื่อ Sandwich Man
ครับ ครับ
โดยที่ในจัดเลี้ยงเนี่ยต้องมีขนมหลากหลายมาก มีอาหารมีอะไรซึ่งถ้าเราทำเองทั้งหมดอ่ะ
อืมอืม ครับ
ไม่ไหว
ว้าว
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะเป็น partner กับคุณนิต้าตั้งแต่สมัยนิต้าแบบจบกอร์ดองเบอร์มา แล้วก็มาทำขนม
อืม
ครับ
ที่ยังไม่มีแบรนด์ Sweet Bun เลยนะคะแล้วคราวนี้
อืมทีนี้แหละ
โอ้โหสุดยอด
พอเราได้ชิมได้ทานแล้วได้ใช้ในหลาย ๆ งานนะคะ
ครับ
เราก็เห็นถึงคุณภาพ
อ่า
ที่เกิดขึ้นเป็นไงคะคุณ
ครับ เป็นไงฮะ
เดี๋ยวน่าทานมากครับพี่ผมขออนุญาตชิมไปเลยได้ไหมฮะ
อดใจไม่ไหว <laughs>
อ่าระวัง
ได้
นั่นนะ
ขนมปังไส้ทะลักเนี่ยมันจะมีแบบหลายเจ้าอย่าง
ครับผม
อ่า
ที่น้องพูดก็ถูกแต่ว่าตัวเนื้อขนมปังของสวีทบันเนี่ย
ครับ เออ
นี่นี่นี่
มันจะต่างด้วยเนื้อขนมปังเนี่ยจะเป็นออกเนื้อญี่ปุ่นญี่ปุ่นผสมฝรั่ง
ครับ ในญี่ปุ่น
มันจะเป็นนุ่มๆ
ฮะ
เนื้อขนมปังเหนียวเหนียว
อ๋อนี่คือเป็น signature ของประเทศญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่แบบ เวลากินขนมปังฝรั่งมันจะเป็นแข็งๆหน่อยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ฮะ
ครับ
แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นนุ่ม
เนื้อนุ่ม
แต่อันเนี้ยเขาเอามาผสมกัน
อืม
ครับผม
มันเลยทำให้เนื้อขนมปังเนี่ย
อืม
เวลาโดนความร้อน แล้วเวลาดูดซับกับเนยอ่ะ
อ่า ครับ
มันจะฉ่ำมาก
ได้ใช่ใช่ใช่
ไส้อะค่ะที่สวีทบันออกแบบมาเงี้ยเนาะคุณนิต้าเขาออกแบบมามีแบบหลากหลาย
ครับ อ่า ครับผม
แล้วก็คุณภาพของไส้แล้วเนี่ย จะเป็น ของที่ค่อนข้างจะคุณภาพ
คือคัดวัตถุดิบมาดีอ่ะเออเรากินเรารู้อ่ะใช้ของดีคืออะไร
ใช่ อืมเพราะเราก็เป็นนักแบบเป็นเด็กอ้วนที่ชอบกินอ่ะ
เอออยากไปเรียกเด็กอ้วนสารอาหารครบถ้วนเฉย
อ๋อ เราก็จะเลยจะรู้ว่าอันไหนวัตถุดิบดีอันไหนวัตถุดิบปลอม
สารครบถ้วน
ๆอ่า
อืม
ของสวีทบันเนี่ย
คือของดีอ่ะ
เนยก็เนยจริง
เออ
อ่า
นมก็นมจริงครีมก็เป็นครีมอ่ะคือไม่มี
อืมครีมครี
ครับ
สารปรุงแต่ง
มมี่มาก
อ่าอ่า
อย่างไส้นมฮอกไกโดเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็เป็นนมวัวจากฮอกไกโดญี่ปุ่น
ตัวนี้ใช่ไหมฮะที่ผมทานอยู่
ใช่ฮะเป็นนมจากวัว
ใช่
ครับ
เป็น
จากญี่ปุ่น
ผม
นมนำ
จริงๆนะ
ไส้นมฮอกไกโดฮอกไกโด
เข้า ฮอกไกโด
ใจเย็นครับผม
นมวัวนะไม่ใช่นมแบบนมคนญี่ปุ่นนะไม่ใช่
อ๋อจะ
ครับผม
เออ
มีไส้ไหนแนะนำอีกไหมครับพี่
อ่า
ถ้าชอบแบบไทยๆ
ครับผม
พี่แนะนำเป็นชาไทยกับใบเตยค่ะ
สังขยาชาไทยกับใบเตย
ระวังจะหกนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้เพราะว่าไส้เขาโอ้
เพราะว่าไส้มันโอ
โอ
นี่โอ้้นี่นี่นี่
้
อ่า
โอ้ตะลักออกมาเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยว
คือถ้าคนแบบชอบ feeling แบบชาไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
แล้วก็แบบว่า
จริงครับ
่
เป็นคนที่ผู้หญิงเนี่ยส่วนมากเนาะชอบกินชาผมจีบใครก็
อืมอืม
โอ้
ชอบกินชานมชานมอยู่ได้น่ะ
โอ้ อันนั้นเย็นชาเปล่า
เออ
เออชานมชานมไม่แหละเออนะครับผม
เออ
อืม
เป็นยังไงฮะ
หอมชาไทยจริงๆพี่
โอ้โอ้
นะฮะ
โอ้
ไหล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 
อืม
เออไส้ทะลักเลยนะครับ
ร้อนจริงพี่
นะฮะ
เราพูดถึงไหนเราลืมเลยครับมัวแต่ดูมันกินนะฮะ
พูด พูดถึงไส้เราก็ดีใจเนาะเขา
อืมใช่ใช่
มันน้อง
เออ
กินแล้วก็อร่อยเออ
เขากินแล้วอร่อยอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวนะขอย้อนไปที่ขนมปังแป๊บหนึ่ง
อ่า
เออ
คือเห็นว่าเป็นแบบแนวเจปังคือแบบเป็นขนมปังญี่ปุ่น
ใช่
อ๋อมันก็จะนุ่มแล้วก็หนึบ
ครับ
เหนียวหนึบ
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
อืม
จริงครับเนื้อแน่นเนื้อแน่นจริง
จริงไหมจริงไหมอ่า
คือเอาง่ายๆขนมปังตั้งแต่เกิดฮะคุณผู้ฟังลองนึกภาพนะเกิดครั้งแรกกินขนมปัง
อืมอืม
texture แบบไหน feeling แบบไหนจำได้ไหม มันจะแบบว่ามันร่วนๆไม่แน่น
อ๋อ
ใช
อะไรอย่างนี้
ใช่ใช
่
แล้
่
ไม่เหนียว
วก็ แล้วก็กินแล้วคอแห้งเลยนะ
เอาง่ายๆ
อ๋อ
ฝืดฝืดอ่ะฝืด
มันแห้ง ใช่
บางที่
ฝืด
ใช่
ที่กินน่ะสามารถกินเข้าไปแล้วเคี้ยวแล้วเป่ามาได้เลยอ่ะ
อ่า เอ
โอ้
เออเหมือนขนมปังกรอบอะไรอย่างงี้
อ ใช่ใช่
ใช่มันเป็นขวดเลยนะ
มันจะฝืด
อืม
แต่
ฝืดหน่อยนะ
อืม
ขนมปังของสวิตบันแล้วก็ที่เขาเลือกเป็นเจปังเนี่ยคือ
อืม
มีความเหนียวมีความ
ใช
อ่า
นุ่มค่วามอร่อยลูกเท่าไหร่ฮะขาย
เริ่มต้นที่20ค่ะ
โอ้ราคานี่คือแต่ต้องง่าย
มี 20 25สองราคาเท่านั้น
อืม
แล้วก็ที่สาขาประตูเชียงใหม่นะคะ
ครับ
ตอนนี้มีโปรนะคะห้าลูกแถมหนึ่งลูก
มีโปร 5แถม1
ใช่
นะครับผม
ในหนึ่งกล่องเนี่ยค่ะมันจะเลี้ยงได้หกลูกพอดีเป๊ะอ่า
อ่าอ่า
โอ้ถ้าซื้อ10ก็ต้องแถม2ป่ะฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ซื้อ 10ซื้อ 15นะฮะ
เก่งมาก
แล้วแถมสามครับผม
โอ้
โอเค
ตายแล้ว
ย
กินไม่ทันนะจะซื้อ
ไม่
จะซื้อ
<laughs>
เสียดายฮะที่ผมอุตส่าห์เรียนศิลป์ฝรั่งเศสมา
อีกไหมฮะ
เ
นะฮะ
โอ้โหคิดเลขเร็วนะ
ออถูกต้อง
ได้แค่นี้ก็ถือว่าบุญแล้วฮะ มีกี่ไส้ฮะมีกี่ไส้
โอ้โห
มี11ไส้ค่ะ
วันนี้เราหยิบไส้อะไรมาบ้างฮะมีชาไทย
เกือบครบเลย
ชาไทยกินไปแล้วนะครับผมแล้วก็มี
อ่าอ่า
จะกิน11ไส้เลยเหรอแบ่งเพื่อนไหม
ถ้าชิมหมดพี่ไม่กล้าชิมต่อแล้วนะครับ
โอ้พี่ ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายเอ้ย
ให้
เออ
ลูกสุดท้ายอันไหนดีครับ
ให้พี่โน่ชิมอะไรให้พี่โน่ชิมอะไรอ่ะ
เอาเป็นช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเฟเรโร
อ๋อ
ฮะ
ใช
มีชื่อด้วย
่
ใช
ช็อกโกแลตเฟอร์
อ่ะ
่
เรโร
เอาฟาเรโร่ในทางพี่เลย
คือถ้าชอบกิน
เอาไปเลยพี่
เฟเรโรอ่ะมันจะเป็นธรรมชาติของเฟเรโรก็คือเป็นช็อกโกแลต
เอาไปเลย อืม
อ่า
ที่ผสมกับอัลมอนด์
อ่ะโอ้ผสมอัล
ครับ
ถูกไหม
มอนด์ด้วย
แล้วมีนี้ด้วยกลิ่นของฮาเซล
อืมอ่านเลย
ฮาเซนัท
นัท อ่า
ไอ้
อื
เป็นไงหลาย
ม
เอาง่ายๆไม่ใช่ช็อกโกแลตกะโหลกกะลานะครับ
ซับซ้อนไปกันใหญ่
ไม่
คุณ
เนี่ยฮะใช่ไหม่
ไม
บอกเลย
ชั้นเดียวไม่ได้เลย
พรีเมียม
ยังไงครับพี่
คิดถึง feel ตอนไปจีบสาวแล้วเอาฟาเรโร่ไปให้เขาเลย
อ่า
เอาไปเลยฮะโอ
ใช่
้
นี่
จริงๆ
ดูนี่อย่างนี้เลยเอออย่างนี้
กินแล้วนึกถึงอดีตเลยทีเดียว
นี่อย่างงี้งี้งี้
แล้วก็ช็อกโกแลตปกติเนี่ยกินมันก็จะเป็นไส้ช็อกโกแลตธรรมดาเนาะ
เออ
ครับผม
อันนี้จะมี texture คือมีเหมือนเป็นถั่วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เป็นถั่วเป็นอัลมอนด์ค่ะอัลมอนด์ไม่ถั่วลิสงนะคะเออ
เป็นถั่วอัลมอนด์ โอ้นี่
เอ
เยี่ยมมาก
ลักษณะที่รีวิวเครื่องสำอางบ่อยนะเนี่ย
อ เออ
อ่า
อย่างเงี้ยฮะ
โอ้ยเป็นงานไว้เว้ย
คุณผู้ฟังฮะ จริงๆอยากอ่านคอมเมนต์ในเน็ตเหลือเกินว่าเป็นยังไงบ้าง ระหว่างชิมไปแล้วเนี่ยลูกแค่ 20 25
ครับผม
20 นี่จะมีไส้อะไรบ้างฮะ
20ก็จะมีเท่าที่ผมอ่านมาจะเป็นไส้นมข้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนมข้นกับแยมค่ะ
นมข้นกับแยม
ตัวแยมนี้เราก็จะมีสองแบบนะคะ
อ่า
อืม
จะเป็นแยมสตรอเบอรี่
อืม
อืม
กับแยมส้มซึ่งแยมส้มนี่ก็จะพิเศษก็คือจะผสมสวรส
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะมี
โอ้ยอยากกินอ่
อืม
ตัวผิวส้ม
ะ
จะมีผิวส้ม
โอ้ยอยากกินผมชอบเปรี้ยวๆไงเนาะแล้วก็ส่วนลูกที่เป็นไส้ที่เป็น27
อืม อืม
บาทจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมฮะไส้แฮม
ใช่ค่ะ
แฮมมายองเนสนะฮะ
เป็นแฮมมาโยแล้ว
อืม
นี่
ก็จะข้างบนเนี่ยจะ
จะ top
ครับ
มี top ด้วย
ชีส
dip ชีส
อ๋อก็ว่า
อ่า
โอ้ยหอมหอมหอมเอาเก็บไว้ให้ดีๆแล้วกันเอ้ยหรือว่าชำแหละตรงนี้เลย
เออดี คือเอาง่าย
<laughs>
สวีทบันนี่คือเอาง่ายๆเลยนะ สดชื่น กินรู้สึกดีอะ ถ้าคน
อ่า
เออ
ที่แบบว่าบ้าในการกินหรือว่าไม่บ้าก็ช่าง กินเข้าไปยังไงก็รู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยมันฟินอะมันฟินจริงๆฮะ
เนี่ยพี่โน่
เทียบกับราคาที่จ่าย
อืม
เออ
เออ
พี่โน่เนี่ยผมชอบมากเลยคือแบบว่าคือทุกลูกเขาจะมีลายอะลายแบบเป็นอะไร
อืม
อ่าใช่เป็น
ตะแกรงเออ
ใช่เป็นกริลมาร์ก
เทคนิคของการปิ้ง
นะ
อืม
เออเป็น grill mark ใช่ครับโอ้
เอา grill mark ใช่ไหมครับ
สวยสวยเห็นแล้วแบบรู้สึกแบบเจริญอาหารยังไงไม่รู้อ่ะ
อื ม
อ่า
นี่ฮะ
อืม
ฮะ
enjoy เลยนะเนี่ย
เอ้ยมาเนี่ย
<laughs> คุณกินอย่างนี้กันทุกครั้งเลยเหรอ
โอ้ยเนี่ย
มันกิน
คุณกินอย่างนี้ทุกวันปะ
น้องผมมันกินอย่างนี้ทุกครั้งเลย
รายการช่วงนี้มีทุกวันไหม
ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์พี่
ถ้ามีทุกวัน
อ๋อนึกว่ามีทุกวัน
ทุกวัน
จนพอดี
ไม่ได้
มีทุกวันมันเหลือตัวบวมพอดี
เออนะนี่ครับแฮมนะ
ไส้ไหนขายดีที่สุดที่เป็น top เลย
อืมได้ครับ
ถ้าเป็น top ฝั่งไทยก็จะเป็นใบเตยกับมะพร้าว
อืม
เอาเหรอ
ใช่แต่ถ้าเป็น top ฝั่งฝรั่งก็จะมาเป็นนมฮอกไกโดกับช็อกโกแลตเฟเร
อ๋อครับ
อืม
โร
อ๋อฮะ
จริงๆแล้ว Sweet Bun เนี่ยมีทั้งหมด
12
12 สาขา
อ
13 แล้วมั้ง
โอ้โห
ืม
จะ 13 ละในเร็วๆนี้
อะไรอย่างนี้ เออ
ผมครับ
แล้วของเราเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในสาขานั้นของเราจะอยู่ที่ประตูเชียงใหม่
ฮะ
ครับ
นะคะก็คือ Sweet Bun เชียงใหม่เกต
อืม
อืม
หาได้เลยใน Facebook นะคะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญของเราก็คือตอนนี้ในช่วงเนี้ยช่วงวิกฤตแบบเนี้ย
อืมอืม
เราก็เลยเราเป็นเจ้าของร้านบนดาดฟ้าเป็นเจ้าของร้านพิซซ่าใช่ไหม
ใช
ครับ
ชื่อ Monday Sick Leave เราก็เลยเอามารวมกันค่ะ
่
อืม
ฮะ
โดยการที่เราทำเป็นรถเคลื่อนที่
ครับ
อ่าครับครับ
วิ่งไปตามจุดต่างๆในเมืองเชียงใหม่นะคะ
อืม
ครับผม
นอกจากมีร้านประจำอยู่ที่ประตูเชียงใหม่แล้วนะคะช่วงประตูเชียงใหม่เนี่ยจะเปิด6โมง
อืม
ครับ
ปกติจะเป็น6โมงถึง5ทุ่มแต่ตอนเนี้ย
อืม
5 ทุ่ม
ก็จะได้6โมงถึง2ทุ่ม
อ่าครับผม
อืม
เพราะว่ากว่าจะเก็บข้าวเก็บของเคอร์ฟิวต้องกลับบ้านตอน 4ทุ่มนะ
อ่าเข้าใจใช่
อืม
แต่ว่ารถนะคะจะเริ่ม7โมงเช้า
7 โมงเช้านะครับ
ครับ
7โมงเช้าเนี่ยเราจะไปจอดที่ช้างคลาน
ไปช้างคานก่อน location ตรงไหนฮะ
หน้าร้านเจียง
หน้าร้านเจียงลูกชิ้นปลา
ครับผม
ครับผม
หน้าร้านเจียงลูกชิ้นปลาลาติจูดที่ 32.458 ฮะ
เก่ง
ลอง
แม่นยำครับ
มาก
ทำไมเขาเชื่อผมง่ายๆอย่างเงี้ยเรา
จะอยู่เยื้องๆกับธนาคารกสิกรสาขาช้างคลาน
<laughs> อ่าครับหาไม่
เอาไปกันได้
ตรงนั้นจะอยู่7โมง
ยาก
7โมงถึง
จนถึงประมาณ11โมง
ครับ
11โมง
ครับผม
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละวันจะไม่ซ้ำ
ครับ
ครับ
คือเราจะอัปเดตก่อนทุกวัน
อืม
ช่วงนี้เรามีแบบผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อืม
อืม
ให้เราไปจอด
ครับ
ตามที่ต่างๆเนี่ยค่ะหรือว่ากิจการใหญ่ๆ
อ่า
ตอนนี้ถ้าใครอยากที่จะแบบสร้างขวัญกำลังใจให้พนักงานนะคะโดยการที่บ่ายๆอยากให้ทานขนมปัง
อ่า ครับ
ครับ
ก็เรียกเราไปจอดได้
เรียกไปจอดได้เนาะคือบอกก่อ่นล่วงหน้าเอาง่ายๆจะได้เตรียมเมนูเตรียมอะไรไปกัน
ใช ใช่เลย ก็คือจะ ปิ้งตรงนั้นเลยแล้วบนรถนอกจากมีขนมปังแล้วนะคะ
อืม ครับ
ยังมีเครื่องดื่มนะคะ ที่เราจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
กับมีแซนด์วิช
ครับ อืม
แซนด์วิชตัวนี้เป็นของแซนด์วิชแมน
เพจชื่ออะไรย้ำอีกรอบนะฮะ
Sweet Buns เชียงใหม่ Gate Branch นะครับ Sweet Buns สาขาประตูเชียงใหม่
ใช่ไหมฮะถูก
ครับ
โอ
ต้องไหมฮะ
ครับผม
เค
เหมือนพี่แก้วก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่
ชื่อจะยาวนิดนึง
search ง่ายๆเลยว่า
เออ search ยังไง
Sweet Bun CM Gate
อ่า
Sweet Buns เชียงเกต
เก่งอะนอกจากเนี่ยมีทุกวันแล้ว
อืม
แล้วก็ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
จะมีอะไรพิเศษฮะ
บนดาดฟ้าหลายๆคนคิดถึง
มีอะไรฮะ
อ่าร้าน
เอ้ามีอะไรกัน
เราก็
ร้าน Monday Sick Leave เนี่ยฮะ
เปิดเตา
เปิดเตา
วันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มเปิดเตาพิซซ่า
อ๋อ
ครับผมเตา
แล้วก็จะ
พิซซ่าเดลิเวอรี่
พิซซ่าเดลิเวอรี่
อ๋อนี่คือจะเปิดเตาทุกวันวันไหนนะครับ
อืม
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เตาที่มีกระดองตัวเขียวๆสีครับ
เตา
ไม่ใช่มันเต่า
อะไรเตา
เอาเหรอฮะ
เตาอ่ะ
รอตบอยู่รอ
เกือบ
ลอง
ตบอยู่
กำลังคิดอยู่เอ๊ะตัวอะไรนะ
ก่อน
เกือบไม่ทันแน่
เปิดเตาพิซซ่า
ใช
ครับ
พิซซ่าของ
่
Monday Sick Leave เป็นความพิเศษยังไงฮะ
เป็นพิซซ่าเตาฟืนค่ะ
ฮะเตาฟืน
ไม่ใช่เตาแก๊ส
เตาฟืนนี่ต่างกับเตาถ่านยังไงครับ
อ๋อ
เพราะว่าฟืนถ่านเนี่ย มันมาจาก
อ๋อ
ฟืนที่ไหม้
ไม่
มาเวสาระโอเค
แล้ว
เออ
อ่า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 
อ๋อฮะฮะ
ที่ดำๆตอตะโกอันนั้นเรียกว่าถ่าน
อ๋ออ๋อครับผม
แต่ฟืนเนี่ยคือท่อนไม้เป็นท่อน
ยังไม่ได้เผา
อ่า
ๆใช่
มาอะไรเงี้ยโอ้ย
แล้วไปเผาในเตา
แทน
ครับ
ไม้อันนี้
ให้เปลวไฟให้ความร้อน
เออ
ให้ความร้อน
ใช้ไม้อะไรครับไม้ลำไย
ไม้ลำไยจ้ะ เพราะเราอยู่เชียงใหม่นะจ๊ะที่รัก
อ่าใช้แบบว่าของใกล้ตัวให้เกิด
อ๋อครับผม
ใช่
ประโยชน์ที่สุดและ
ดีครับดี
ข้อดีมาก
ล่าสุดเนี่ยมีคนถามคำถามพี่แก้วก็แล้วก็พี่โอมฮะว่าเตาฟืนกับเตาไฟต่างกันยังไงล่าสุดเนี่ยอยู่โรงพยาบาลมาแล้วนะครับ
ฮะอืม
ทำไม
<laughs> ทำไมครับ
เอาคนถามเป็นหมอไง
อ๋อ
อ๋อครับผมอ๋อ
เออ พิซซ่าของเราพิเศษยังไงนอกจากจะเป็นเตาฟืนแล้ว
ก็พิซซ่าของเราเป็นพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนที่เราอ่ะไปเรียนกับคนอิตาเลียนจริงๆ
อิตาเลียน เอาเนี่ยเอามาหรือเปล่าฮะ
เอามา
เอามาต้องโชว์สิฮะ
ผมรออยู่ผมรออยู่
อยากดูใช่ไหมอยากดูใช่ไหม
เอายัง
แท้
ผมดู
เอายัง เอายัง
น่ากินนะ
ดูสิฮะพี่เอามาแล้ว
เก็บขนมปังก่อนนะฮะอันนี้เราจะเข้าสู่โหมด Monday Sick Leave แล้วนะครับ
ขอ พื้นที่ให้กับสิ่งนี้ด้วยนะฮะที่ค่อนข้างใหญ่ครับผมครับผม
อ่าให้น้องท็อปส่งให้น้องท็อปเปิด ให้มันเปิดก่อนแล้วอย่าเอามือไปแตะหลายอันเข้าใจไหม
มา
ครับผมครับครับ
พิซซ่าเขาเปื้อนฉีดสเปรย์ก่อน
เดี๋ยวโอเคพี่
อ่ะ ไหนดูสิ
อ่ะ
นี
นี่
่
อ่า
ฮะ
ดูมุมดีๆเหลี่ยมดีๆ
ทุกคนที่สั่งพิซซ่าเรานะคะ จะมี
อ่า
ครับผม
message ถึงนะคะ
ลองดูท็อปลองซูม
อ่านสิ
ในเนี้ย
message อ่านว่าอะไร
Special for 104.75 North Wave ไอ้
เนี่ย
อ่า
เตรียม unbox ใน3 2 1
หนึ่งปุ๊บหาเลยนะเปิดมาเป็นซีดีหาเลยนะ
ปุ๊บเลย
อุ้ย
โอ้
ยังไงฮะ
สุดยอดฮะ
สุดยอดฮะสุดยอด
สุดยอดโอ้กลิ่นนี่แบบมาแรงมากพี่
อันนี้พิซซ่าหน้าอะไรครับพี่โอม
วันนี้
เออเป็นไส้กรอก
วันนี้อะไร
จะเป็น
อิตาเลียนกับ เบคอนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแฮม
ไส้กรอกอิตาเลียนกับเบคอน
กับแฮม
เป็นเหมือน meat lover อะค่ะ
ครับ
อ๋อ meat lover คน
อ๋อ
ก็คือจะรวมที่เป็นเนื้อสัตว์
อันนี้คือคนที่ชอบเนื้อมีเนื้ออะไรบ้างฮะ
หมู
ไส้กรอกหมู
อ่าครับผม
ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกหมูนี่นะฮะ
เบคอน
ครับผม
เบคอนหมู
เบคอน
แฮม
ครับผม
แฮม
ค่ะ
แฮมมีแฮมด้วย
หมูไม่มีเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่มีเนื้อ
ไม่มีวัว
กิน
ค่ะ
ครับผม
ได้ครับผม
อ่าโอเค
นะฮะ
ฮะ
โอเค
เนี่ยค่ะจะสังเกตว่าถ้าเป็นพิซซ่าของอิตาเลียนอะขอบมันจะ
อ่า
เออเนาะ
เด้ง
มันจะแบบ crust อะมันแบบขอบกรอบ่
ใช
ใช่
กรอบบาง
โอ้โห
มันพอได้
ชำนาญชำนาญมาก
มันถือว่ามันสั่งมาเยอะอยู่ใช้ได้อยู่
ครับผม
ถาดนี้เท่าไหร่ฮะถามราคากันเลย
ตอนนี้พิซซ่าจะพิเศษหมดเลยสำหรับช่วงวิกฤต
อ่า
แพงพิเศษ
นี้ ไม่ราคา
ครับ
เย้ย
เดียว
ราคา
319 บาท
ทุก
โอ
รวมส่งถึงบ้าน
หน้าทุกหน้าเลย
้
ทุกหน้าค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับผมต้อนรับโควิด-19ครับผม 319 บาท
แล้วก็ถ้าสมมติว่าสั่งพิซซ่าแล้วก็
ยังไงฮะยังไงฮะ
จะสามารถสั่งขนมปัง Sweet Bun ได้
ตรงนั้นไงฮะ
ครับแพ็กเกจคู่นะฮะ
5 แถม
แพ็กเกจคู่นะครับ
1ใช่ไหมฮะ
ในโปรโมชั่นคือ 5 ลูกแถม
collab กัน
1 ลูกไม่มีค่าส่ง
ที่ ไม่คิดค่าส่งด้วย
ราคานี้ไม่ค่าส่งนะฮะเป็นไงฮะ
รวมอยู่แล้ว
โอ้
โอ้ดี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 
ทุกระยะทางเลยครับพี่
ใช่แต่ถ้าหมายถึงว่าถ้ามันนอกเมืองกันไปเราก็จะเก็บเพิ่ม
โอ้
20 30
อ่าเข้าใจไอ
อ่ะไม่ต้องพูดเยอะครับพิซซ่าไม่ต้องอธิบายเยอะกินครับ
กินสิครับแหมผมก็รอพี่จั่วให้ผม อยู่
Love Eat on Air ต้องกินเลยฮะเอามาให้พี่หนึ่งชิ้นผ่านนี้เท่าไหร่ย้ำราคาอีกรอบครับพี่โอม
ต้องลองบ้างนะฮะ
319ค่ะ
319
319 Meat Lover เออมีหน้าอะไรบ้างครับ
319 จะมีHawaiian
ครับ
เอาไปเอี้ยน
Margherita ซีฟู้ด
ครับ
four cheese แฮมเห็ดไส้กรอก
อืม four cheese นี่ก็คือชีสล้วนๆเลย
ชีสล้วนๆ 4 ชนิด
สี่ชนิด
มีมอสซาเรลล่าชีส เชดดาร์ชีส
แล้วก็
พาร์เมซานไหม
พามีพาเมเออ
ใช่ครับ
sorry ขอโทษเอาใหม่
ไม่ได้ใส่บลูชีสนะ
มี
<laughs> อันนั้นเหม็นเกิน
มอสซาเรลล่าหนึ่งนะครับสองคือกอร์กอนโซล่ากอร์กอนโซล่านี่คือบลู
มา นะ
โอ้
ชีสของอิตาเลียน
ใช
นะค่รับผมอันที่สามคือเป็นบรีชีสครับผม
โอ้บราโวบราโว
ครับผมอันที่สี่นี่เป็น
พาร์มาซาน
ครับผม
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยฮะเนี่ยฮะ
ครับผมเกิดไม่ทันฮะ
แป้งบางนะครับดูฮะ
มีคนถามว่าหิวเปิดขายกี่โมงครับ
เออใช่ครับผม
พิซซ่าเหรอคะพิซซ่าสั่งได้เลยค่ะ
พิซซ่า อืม
เข้าไปในเพจนะคะ Monday Sick Leave นะคะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้
อุ้ย
กูเบื่อ
ย
มีความสามารถทางนี้เนาะ
เอฟเฟกต์
<laughs> ยอมยอม
ยอมเนาะอืม
พิซซ่าร้านไหนนะคะเนี่ย
อืม อะไรนะฮะ
พิซซ่าร้านไหนนะคะ
อันนี้ร้านอะไรนะคอมพานีเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ ครับ
Monday Sick Leave ครับผม
เนี่ยมันจะเขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้น้องกินก็เพราะอย่างนี้แหละ
ต้องมา
อะไรนะร้านไหนนะคะ
เฮ้ย Monday Sick Leave ครับ
อยู่ตรงไหนนะคะ บนดาดฟ้า
อยู่บนดาดฟ้าตึกอะไรครับพี่
อ่า บนดาดฟ้าเป็นตึกของเราเองค่ะ อยู่แถวชานคารค่ะ
โอ้ อ๋อครับผม
อืม
ซึ่งตึกนี้เดี๋ยวจะเป็นโรงแรมนะคะแต่ว่ายังไม่เสร็จดีค่ะ
ครับผม
ผมเคยไปกินร้านพี่สองครั้งเฮ้ยบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแล้วก็ชอบมากไม่รู้ร้านพี่น่าจะเป็นร้านแรกมั้งที่แบบว่า
แป้ง
เสิร์ฟลูกค้าด้วยแก้วพลาสติกสีแดงแบบแก้วพลาสติกฝรั่งอ่ะเออใช่ใช่เลย
เลนครับใช่
อืมอืม
ครับเนาะโอ้ชิคมากนะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยพวกบาร์บีคิว
ค่ะ อืมนี่
อืม
เสียบสับปะรดมาเอาก็ไปมาจริงไง
รู้จริงนะเนี่ยรู้จริงนะเนี่ยรู้จริงนะเนี่ย
พี่ผมบอกเลยผมชอบสลัดซีซ่าพี่มาก
อ่
อ่า
อร่อยมากครับผม
า นี่คนจริงนะเนี่ย
เนี่ยมันต้องให้มัน
สบายใจมากเลยเนี่ย
taste ดีมากเลยอะ
เรื่องกินต้องให้เขาเขาชอบกิน
อืม อ๋อ
กินทุกอย่างเลยด้วยแล้วกัน
ตาจะไหลเลยอะ
เออ
กินไง
อร่อยนะอร่อยคุณผู้ฟังครับคุ้มมากๆจะได้
บรรยากาศดีครับนี่พี่น้องเจ้าจิ้มกับซอสมะเขือส้มเจ้า
อื
โอ้
นี่มาขอนะพี่น้ำป่าตัวกระเจ้า
ลำใบลำบด
ฝากกันอีกรอบแล้วกันนะครับใครที่อยากสั่งนะฮะทั้ง Sweet Bun แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ Monday Sick Leave พิซซ่าของเราเปิดเตาทุกวันศุกร์เสาร์เท่านั้น
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ครับผม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะไปกันได้เอาง่ายๆของแบบนี้เรามาเป็นแค่เขาเรียกว่าเป็นบอกว่ามันมีอะไรยังไงให้กินเฉยๆ
ครับผม
ที่เหลือต้องไปตามกินกินอะไรกันเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไรพี่
อ๋อมีซอสให้ด้วยเหรอ
อืมใช่ฮะ
ซอสมะเขือเทศเหรอ
อืม
มะเขือเทศฮะ
ซอสมะเขือเทศ
โอ้โห
เฮ้ยผงนั้นผงอะไรอ่ะ
ฮะ
ผงนั้นผงอะไรอ่ะ
เป็นชาวไหม ไม่ ใช่ออริกาโนออริกาโนครับ
เคลียร์เองนะเคลียร์เองรายการตัวเองนะ
เออ
รายการจะดังก็เงี้ยนะฮะติดเรทนิดหนึ่งฮะ ผมระหว่างนี้ท็อปนะที่พี่ๆเขาฝากร้านก็ชูของไปด้วยขายของไปด้วยฮะ
เฮ้ยแต่ของอร่อยจริงไง
อร่อยจริงอยากให้ทุกคนได้กินฮะ
โอ
นี่แบบกิน้ข้าวกินหวานกินข้าวกินหวานนะ
เออ
ก็ครั้งนี้ครั้งแรกอะพี่
เออ
เออ
<laughs> สถานการณ์บังคับ
มีแต่คนถามว่าของกินอร่อยแบบนี้ไม่เก็บไว้กินเองฮะ
โอ้ยเขาก็อยากได้เงินบ้างบางทีเนาะ
อืมใช่
ก็ต้องแบ่งคนอื่นบ้าง
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ครับผม
อืม
คะเราจะมีการเปิดเตาพิซซ่าบนดาดฟ้า
ครับ
ไม่ต้องมาบนดาดฟ้านะคะโทรมาขอเบอร์นะคะ
อืม
0931651782
ครับ
หรือว่าง่ายสุดเลยเข้าไปใน Facebook
อืม
MDSL อุ๊ย
มีอะไรนะ
เอายังไงนะเสียงอะไรนะ
ใช่ใช่ยิ่ง เสียงตุ๊กแกฮะ
อ๋อ MDSL Rooftop CM นะคะ หรือ search ง่ายๆเลยว่าพิซซ่าเตาฟืนดาดฟ้านะคะก็จะขึ้นมา
พิซซ่าเตาฟืนด่านฟ้า
ช่วงนี้เราขายเมนูอื่นไหมฮะนอกจากพิซซ่า
เนาะ มีอะไรนอกจากพิซซ่าอีกฮะ
มีแต่แต่ละอาทิตย์เนี่ยค่ะจะสลับกันไป บางอาทิตย์บาง week เนี่ยเราก็จะมีเป็นพวกปิ้งย่าง
ครับ
นะคะ มีให้เลือกว่าจะเอาไปทำเอง หรือจะให้เราปิ้งไปให้
อืม
นะคะ มีเตาให้เช่าด้วย
อืมครับผมก็หลากหลายมากมายฮะอ้าวย้ำอีกรอบใครที่อยากกิน Sweet Bun ครับผมหยิบเปลี่ยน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 
Sweet Bun นะคะ ถ้าเปิดเป็นประจำนะคะ อยู่ที่สาขาเป็น
ครับ
Sweet Bun ของสาขาประตูเชียงใหม่นะคะ
ครับผม
จะ6โมง ถ้าปกติแล้วจะถึง5ทุ่ม
อืม
แต่ช่วงนี้จะเป็น6โมงถึง2ทุ่ม
อืม ครับ
แต่ว่า
เปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันหรือเปล่าฮะ เปิดทุกวันเนาะ
หยุดวันอาทิตย์ค่ะ
ช่วงนี้หยุดวัน
วัน
Sweet Bun
อาทิตย์ก่อนจริงๆ
อ่า
ใช่
จริงๆถ้าเกิดช่วงปกติอ่ะมันจะหยุดวันเสาร์
ใช่
ครับ
แต่วันนี้เราขอหยุดวันอาทิตย์พร้อมกับ
หยุดวันอาทิตย์พร้อมกับพิซซ่าเนาะ
อย่างอื่น เออ
ช็อกโกแลตสุดยอดเลยอะ
อืม
แล้วคราวนี้ก็ถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปตอนเย็นรีบกลับบ้าน
ครับ
เราจะมีตั้งแต่7โมงเช้าค่ะ เราจะอยู่ตรงถนนช้างคลาน
ครับ
ตรงหน้าเจียงลูกชิ้นปลา
อืม
จะเป็นรถจอด
ครับ
ซึ่งในรถเนี่ยก็จะมี Sweet Bun
อืม
มีเครื่องดื่มแล้วมีบางเมนูนะคะจาก
ครับ อืม
Monday Sick Leave ด้วย แล้วก็จะมีแซนด์วิชของ
ครับ
Sandwich Man
อ้าวแซนด์วิชแมนหลายๆคนที่ชอบก็เนี่ยได้ไปกิน
ใช
เขาเจ้าของแซนด์วิชแมนด้วยโอ้โหเจอเจ้าของแซนด์วิชจับมือแบบบลูทูธ
อีกร่อบ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ครับพี่โอเค
อ๋
ตุ๊ด
ครับผม
อก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะหลากหลายช่องทางมากมายใครดูไม่ทันนะฮะไปกดดูย้อนหลังได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของ North Wave 104.75 นะครับผมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe
กด report ได้
ถ้าไม่ชอบใจ2 คนกด report ได้เลยนะครับผม
<laughs>
รายการเราพร้อมปิวตลอดเวลานะครับผมไม่ใช่ปิวธรรมดาฮะปิวไปอยู่ในใจทุกคนนะครับ
เอ
เอ้ย
ผมแบบนี้เนี่ยขอเลย
อ
เฮ้ยเขาอยู่เป็นนะ
แล้วก็อยากจะให้ Sweet Bun แล้วก็พิซซ่า Monday Sick Leave เนี่ยปลิวเข้าไปในปากคุณทุกคนด้วย
อ่า
ไอ้ย
เขาเรียกว่าคอนเซปต์ต้นร้ายปลายดีนะครับผม
ทำไมขายเก่งอย่างนี้
โอเค ขอบคุณด้วยนะฮะ กับพี่แก้วก้อนนะครับผมแล้วก็พี่โอมนะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Monday Sick Leave แล้วก็
ผม
ขอบคุณ
ครับ
Sweet Bun
ครับขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับขอบคุณคร
มากพี่
นะครับผม และนี่คือ
ับ
EP 6 ของเรา กับรายการชิมอาหารที่ชิมบนหน้าปัดวิทยุ แล้วก็ชิมผ่านไลฟ์นะฮะ กับรายการที่มีชื่อว่า
ถูกต้อง
Love Eat on Air ชวนแชร์ชวนชิม
ชวนแชร์ชวนชิม
ขอบคุณทุกคนกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ใน Facebook ใน YouTube ย้อนหลังด้วยแล้วกันนะครับผม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
บาย
ช่วง Love Eat On Air.